เชิญสุดพิเศษวันนี้คุณติ๊กเจษฎาภรณ์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ติ๊ก เจษฎาภรณ์ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับพี่แม่ครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยครับ ผู้บริหารด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้ติ๊กจะมากับบทเพลง
เหรอคะจะมาร้องเพลงเหรอคะ เดี๋ยวหนูจะตีกลองให้พี่เอง
เดี๋ยวร้องตอนจบแล้วกันนะครับ
จริงก็ว่า
ไม่จริงครับ
โห
<laughs> ครับ
คุณเข็มก็ตลอดเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราต้องอันนี้ไปไว้ไหนดีครับหรือว่าอยู่แถวๆนี้ครับ
ไว้ตรงนี้แหละค่ะพี่
ครับ
ถ้าพี่พูดไปแล้วพี่หิวพี่ก็กินไปได้เรื่อยๆค่ะ
อันนี้เรียกว่าขนมอะไรครับ
ขนมอะไรคะพี่อ้อย
ขนมอะไรครับ
เอ๊ะอันนี้คือ อะไรนะคะ สมุนไพร5ภาค
ครับผม
รวมกันมาอยู่ณที่นี้
อ๋อเป็นส่วนประกอบใช่ไหมครับ
ส่วนประกอบ
ครับผม
แต่ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ถนัดนั้นพี่กินกะละแมก็ได้นะคะ
มันจะเคี้ยวได้หรือเปล่านะฮะ ครับ
เหนียวนิดนึง
มันจะเหนียวไหม
เหนียวและดำค่ะ
เหรอคะ ไอ้ดำไม่มีปัญหาหรอครับ
<laughs> พี่พอเถอะค่ะหนูคิดนะคะเนี่ยที่พูดทั้งหมดเนี่ย
เอาผมก็คิดเหมือนกันนะ
โอ๊ย เดี๋ยว
เราคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
ก่อนที่เราจะกินกันเองนะเราไปกินอาหารกันก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะวันนี้เขามีอาหารถึง5ภาคพี่ติ๊ก
ครับผม
5ภาคพี่ติ๊กเนี่ยถือได้ว่าทำรายการ
ห้าภาค
Navigator
ค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดนักขัตฤกษ์
โอ้ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้วันอะไรนะ
อาสาฬหะ
อาสาฬหบูชาช่วงเช้ามีรายการอะไรนะ
Navigator
ถูกต้อง
กี่โมงจ๊ะกี่โมงกี่โมง
โอ้น่ารักมาก ผมรักทุกคนเลยเนี่ย
กี่โมงพี่ติ๊กจ๋าย้ำอีกที
กี่โมงครับ ประมาณ9 นาฬิกาครับ
พรุ่งนี้น่าจะเปิดร้องแต่ตี 5
ครับผม
มาเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้น วันพรุ่งนี้อาสาฬหะวันจันทร์มีอีก
วันจันทร์มีอีกครับ